ที่รักคะเสื้อผ้าดีๆหายไปไหนหมดคะ
อ่าฉันยังไม่ได้ซักเสื้อผ้านะ
นี่นายกำลังจะบอกว่านายยังไม่ได้ทำงานบ้านใช่ไหม
เออใช่จ้ะแล้วมันก็ไปตอบเขาแบบนั้น
คืนนี้นายไม่ต้องนอนกอดฉันเลยนะ
โอ้ยหวานใจเขาผมขอโทษผมผิดไปแล้วฉันไปบอกมันตอนไหนว่าฉันอยากกอดมันวะ
อ๋อที่จริงนายก็ไม่อยากนอนกอดฉันใช่ไหมล่ะ
บ้าแล้วฉันไม่เคยพูดสักหน่อยตัวเธอทั้งหอมทั้งนุ่มทั้งนิ่มน่ากอดจะตายอะไรนิ่มเหรอวิลเลียม
อืมไม่รู้สิ
หมอนข้างหมอนข้างใช่หมอนข้างหมอนข้างมันนิ่มมากหมอนข้างก็หมอนข้าง
โอ้ยมาถึงก็โดนไล่เลยเหรอเนี่ย
สกุลละปะเชโยโยหินิไลไหม
ไปหาเองสิ
นี่เธอกล้าออกคำสั่งกับฉันอย่างนั้นเหรอ
อีไต ฉันไม่ได้สั่งนายสักหน่อยนี่
ฝากด้วยพี่เชีย
จัดไปไอ้น้องเชี่ย
อะไรกันเนี่ย เออไปทางไหนดีเนี่ย
จ๊ะเอ๋คนสวย
อีไต
โอ้น้องชายผู้หญิงคนนี้สุดยอดไปเลยนะ
อาวิลเลียมช่วยด้วย
ไม่ใครช่วยเธอได้ทั้งนั้นเลย
วิลเลียม
ถ้านายเอาตัวเธอไปฉันจะนอนกอดใครฮะไปนอนกอดหมอนข้างสิ นี่มันน่ารำคาญจริงๆเก่งจริงก็มาสิว่าไอ้ก้านธูปสีขาวเป็นแค่เสืออย่ามาปากดีเจอท่านนี้หน่อยเป็นไงอย่า ตก
อาวิลเลียมนายเก่งที่สุดเลย
คิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอรอดอย่างนั้นเหรอ
อาวิลเลียม
โอ้ยใครทำฉันถ้าฉันเป็นมันขึ้นมาฉันจะทำยังไงฮะ
เลิกตามหน่อยฉันขอร้องอีไต
เยี่ยมมากเลยไอพี่เชีย
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วไอ้น้องเชี่ยเอาละคราวนี้ก็ไม่มีใครขัดขวางฉันได้แล้ว
เฮ้ยปล่อย
ที่รักวิ่ง
รักกันมากขนาดนั้นเลยเหรอรักเมียขนาดนั้นละก็
ยังไม่เตะ
สวัสดีรอบที่สองคนสวย
เอามันไว้ในห้องนี้แหละพี่ชาย เอาเพลง
เฮ้ยฉันแอบถูกห้องแล้ว
วิลเลียมน่าเสียงนายเหรอ
เป็นไรมากไหมเนี่ยจะพาเธอออกไปตอนนี้แหละ
สองสัปดาห์ต่อมา
ที่รักหายเจ็บหรือยัง
อืมดีขึ้นแล้วขอบคุณนะคะตอนที่มาช่วยเขา
อืมว่าลูกคุณกระต่ายทะเลใส่ชุดเมดดีกว่านะ เฮ้ยสวัสดีคนสวยเป่ายิงฉุบกันไหม
อะไรของนายเนี่ย
<laughs>
ฮะเก่งมากเลยค่ะที่รัก
มีรางวัลในฉันไหมล่ะ
มีสิ
โอ้คืนนี้จะได้กินเวร่าแล้ว
หมายถึงมีงานบ้านน่ะ
ให้ตาย
ฮะไม่เล่นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะอย่ามายุ่งกับเมียฉัน เอาอีกสักดอก เอาไปอีก
เฮเลน่าจะช่วยเธอไม่ได้อะ
อย่ามายุ่งกับเมียฉัน
วิลเลียมเขามีอะไรจะให้
ชิ
ฮะนายเป็นอะไรอะ
ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
อืมนี่ราคาขอโทษนะกินเขาได้นะ
ไปเหอะหัน teleport มาแล้ว
เดี๋ยวสิแล้วฉันล่ะ
ฮะเตียงนุ่มๆเขียวมาจี
ไปข้างนอกมาไม่อาบน้ำยังมากระโดดลงเตียงอีก
เขาเหนื่อยให้เขาลงก่อนสิ
อ้าวอย่าดื้อด้าน
นายทำไมถึงไหนเนี่ย